สวัสดีค่ะ ชื่ออากี้นะคะ สัดส่วนของอากี้ 36 22 30 ค่ะ นิสัยส่วนตัวของอากี้เหรอคะ กี้เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ชอบทำให้ตัวเองมีความสุข และกี้ก็ชอบทำให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกันค่ะ แล้วก็งานอดิเรกของอากี้เหรอคะ อากี้ชอบถ่ายรูปแล้วก็ว่ายน้ำมากๆเลยค่ะ อากี้ชอบถ่ายรูปจนอากี้ต้องเอารูปเนี่ยลงเฟซทุกวันเลย นะคะ ก็วันนี้อากี้มาถ่ายแบบนะคะ ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชายนะคะ ที่ชื่อว่า Bananabooster นะคะ ส่วนผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อากี้ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม Facebook BananaBooster รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ บาย
สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.bananabooster.com เพียงแค่มี Bananabooster พกติดกาย ก็สบายใจในทุกจังหวะของชีวิต